I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันค่ะ ในช่วง ไอ ที Tip นะคะ จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน ไอ ที ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ
วันนี้ ไอ ที Tip นะครับ เราจะมาดูโปรแกรมที่ชื่อว่า Pidgin โปรแกรม Pidgin ตัวนี้เป็นลักษณะของกลุ่มโปรแกรมที่เรียกว่า Instant Messenger นะครับ ที่รองรับหลาย ๆ โปรแกรม ไม่ว่าคุณจะมี เอ็ม เอส เอ็น Yahoo นะครับ ก็สามารถที่จะล็อกอินด้วยโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวได้เลย ข้อมูลทุกอย่างจะขึ้นมาหมดเลยในหนึ่งหน้าต่าง คราวนี้เราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ให้เราเข้าที่เว็บไซต์นี้นะครับ คราวนี้เมื่อเราพิมพ์ ยู อาร์ แอล ตามนี้แล้วก็จะเข้าหน้านี้เลยนะครับ เลือกระบบปฏิบัติการนะครับที่คุณมีอยู่ในนี้ผมเป็น Windows นะครับ คลิกดาวน์โหลด Pidgin เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกตำแหน่งที่จะเก็บไว้นะครับ ว่าเราจะเก็บตัว Setup เนี่ยไว้ที่ใด บันทึกแฟ้มก็รอสักครู่นะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วตัว Setup จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ หน้าตามันเหมือนนกเพนกวินนะครับ ตัวสีม่วงๆเนี่ยนะครับนะครับ ขั้นตอนติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เหมือนโปรแกรมอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็ดับเบิลคลิกครับ เลือกภาษาที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับ กดโอเคครับนะครับทำตามขั้นตอนนะครับ next ไปครับ คราวนี้ในขั้นตอนนี้เนี่ยผมต้องการที่จะสร้างนะครับ shortcut เนี่ยไว้ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมด้วยผมก็ติ๊กเดสก์ท็อปตำแหน่งที่เก็บโปรแกรมนะครับ กด install ครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ด้านบนจะบอกว่า complete แล้วนะครับ ให้เรากด next ต่อนะครับ ผมคลิกนะครับ เพื่อที่จะให้รันโปรแกรมนี้ขึ้นมาเลยนะครับ กด finish ครับ อันนี้คือ shortcut ของโปรแกรม Pidgin เมื่อเรานะครับเปิดโปรแกรมครั้งแรกเนี่ยนะครับ เรายังไม่ได้มีการ add account จากอีเมลนะครับใด ๆ เลยนะเราจะทำการ add account ก่อน อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู สอง account นะครับ ผมกด add นะครับ หน้าต่างที่ขึ้นมานะครับ login option นะครับนะให้คุณสังเกตว่ามันได้หลายโปรแกรมเลยนะครับ ที่ว่าสำหรับแชทนะครับในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น เอ็ม เอส เอ็น นะครับ คลิกใส่อีเมลของเรานะครับ ผมก็ติ๊กให้มัน remember password ไว้นะครับ กด add ครับคราวนี้ลองทำเหมือนเดิมนะครับ อีกหนึ่งอีเมลนะครับ ก็กด add เหมือนเดิมเลยขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับนะครับ อันนี้เป็น error นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมใช้เป็น Gmail นะครับ กด close ไปเลยนะครับคราวนี้ลองเป็น Hotmail ดู Remember เหมือนเดิมกด add ครับ จะสังเกตว่าอันแรกนะครับ ตัวคำว่า เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยเป็นสีละ แสดงว่ามันถูกต้องแล้วนะครับ นะครับ คราวนี้นะครับ อีเมลอีกหนึ่งอีเมลนะครับ ที่เรา add ไว้ยังไม่เป็นสีนะครับ ให้เราติ๊ก checkbox ด้วยนะครับ คือให้มันล็อกอินสอง Account เนี่ยทีเดียวเลย คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะ modify สมมติเราใส่ password ผิดก็คลิกที่อีเมลนั้น แล้วเลือกคำสั่ง modify นะครับ แล้วเราก็กด save นะครับ หลังจากที่เราติ๊กถูกนะครับ สังเกตนะครับตัวโปรโตคอลเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูง่ายๆก็คือเป็นยี่ห้อของ Instant Messenger นะครับ ก็คือพวกโปรแกรมคุยแชทต่างๆ ถ้าเราทำถูกต้องแล้วนะครับ จากสีเทาจะเปลี่ยนเป็นสีตามโปรแกรมนั้นๆ เมื่อเรา add account ของเราเสร็จหมดแล้วนะครับ กด close ครับ จะมีหน้าต่างนะครับที่เป็น Buddy List เนี่ยขึ้นมา เขาจะนำทั้งสอง Account เนี่ยมารวมกันหมดเลยนะครับ คุณก็สามารถคุยในลักษณะเหมือน เอ็ม เอส เอ็น โดยทั่วไปเลยนะครับในกรณีที่อีเมลมีอีเมลนะครับ ก็จะขึ้นเตือน alert ด้านบนเหมือนกันนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูเมลของเราได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ตอนนี้เรามีอยู่สอง Account ที่เรา on อยู่ เราบอกว่าอยากคุยแค่ Account เดียวนะครับนะให้เราไปที่ Account นะครับ เลือกคำสั่ง Manage Account นะครับนะครับ จะขึ้นหน้าต่างเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนที่เรา add นะครับ เราก็แค่ติ๊กตรง enable ตรงนี้นะครับผมเอาอีเมลหนึ่งของผมนะครับออก อีเมลนี้ก็จะเป็นลักษณะคือ disable ไว้นะครับ แล้วเราก็กด close นะครับ ข้อมูลที่มีอยู่ก็จะเป็นแค่เมลที่เราติ๊กไว้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะครับ หรือกลุ่มต่างๆที่เราเคย add ไว้ คราวนี้เวลาเราปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูเมนูแรกเลยนะครับ แล้วเริ่มสั่ง Quit นะครับนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการเปิดแล้วก็เพิ่ม Account นะครับ แล้วก็เป็นการปิดโปรแกรมครั้งต่อไปคุณก็แค่ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ ข้อมูลที่คุณ add ไว้ก็จะเหมือนเดิมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับโปรแกรมนะครับ Pidgin ตัวนี้นะครับ โปรแกรมนี้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้นะครับ ในการคุยกับเพื่อนในหลายๆ Account นะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ